บอกว่า ตอนนี้ยังไม่ คือไม่ถึงคืบใช่ไหม
ยังไม่ถึงเลยนะ
ยังไม่ถึงคืบใช่ไหม
ไม่ถึงเต็มแล้ว
โอ้โห วันเดียวเนี่ยนะ พ่อบอกอีกอย่างหนึ่ง
ทำไมครับ
งานสุดท้ายเดี๋ยวพามาทำปัญหามันจะไม่เกิด ใช่ไหม ยกมาปึ๊บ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  ตั้งไว้ คลายต้องคลายหน่อย นั่นไหนนะเอาเอาเลยเอาเลย นี่เอ้ย ถ่ายวิดีโอเด้อเดี๋ยวส่งให้พ่อดู
เต็มแล้ว
เยอะก็ปวดเอวฮะ
อ่ะ
ทีเดียวเลยนะ
อีกทีนึง
มาดูดิ
ไม่ตันแล้ว
โอเค
โอ้มันต้องมาปักเบ็ดบ้างอะไรบ้างเนี่ย
เบ็ดมีมันต้องมาปักเบ็ด ใช่ด้วยปลาลูกคอกจริงๆนะ
ไอช่อนนะ
ลูกปลา ตัวยิบยิบยิบ
อ่ะครับผม
ขอบคุณครับ นั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สองตัว บ่ต้องกลัวบ่ต้องกลัว มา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  มามามา มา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  ออกมาออกมาออกมา
อ๋อแอบอยู่ในป่าได้หมดเลย
เออ ออกมามามาเร็วเร็วเร็วไม่มีอย่างแล้วเร็วเร็วเร็ว มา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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มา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  เนี่ยไอ้รุ่นพวกนี้ ไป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  อยากรู้จังเลยหมาใคร <laughs> ลองรอยลองรอย
โอ้
มันจะเล่นมันจะฟัดไก่ไข่ก่อนแน่นอน มันจะฟัดไก่ไข่ก่อนแน่นอนเพราะว่าเรา ได้สวนทางกับหมาตัวไหนไหม
ไม่มี
มันน่าจะตอนที่ว่าก็คือไก่เราจะมาเนี้ย จะตามแล้วเราไปเลี้ยวตรงนู้นหมาเข้ามาพอดีมาเจอ น่าจะสวนทางกันตรงกลาง